การใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารทั่วโลก ประวัติความเป็นมาภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาเจอร์แมนิกตะวันตกที่เกิดขึ้นในราชอาณาจักรแองโกลแซกซอนของอังกฤษ และแพร่กระจายเข้าไปในดินแดนซึ่งปัจจุบันคือสกอตแลนด์ทางตะวันออกเฉียงใต้ ภายใต้อิทธิพลของราชอาณาจักรยุคกลางของเผ่านอร์ธัมเบรีย ภาษาอังกฤษเป็นภาษาเจอร์แมนิกตะวันตกที่มีต้นกำเนิดมาจากภาษาถิ่นแซกซอนโบราณและแองโกลฟรีเซียน ซึ่งถูกนำเข้ามายังดินแดนอังกฤษโดยชาวเจอร์แมนิกที่ตั้งรกรากกระจัดกระจายในดินแดนเยอรมนีตะวันตก เดนมาร์ก และเนเธอร์แลนด์ในปัจจุบัน ความสำคัญของภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตของคนไทยและคนทั่วโลก แล้วทุกวันนี้สื่อสารกันด้วยภาษาอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารกันโดยตรง การใช้อินเทอร์เน็ต การดูทีวี การดูภาพยนตร์ การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หนังสือคู่มือทางด้านวิชาการต่างๆ ระบบการเรียนการสอนภาษาอังกฤษในโรงเรียนของไทยหลายท่านอาจจะบอกว่าประเทศไทยเราก็ให้ความสำคัญกับการเรียนภาษาอังกฤษมาตั้งนานแล้ว แต่ทำไมคนไทยถึงพูดภาษาอังกฤษสู้คนฟิลิปปินส์ไม่ได้เลย นั่นก็เพราะว่าหลักสูตรภาษาอังกฤษของกระทรวงศึกษาธิการของเรายังไม่ได้เน้นการพูดภาษาอังกฤษ จะเน้นแต่หลักไวยากรณ์ คำแปลก และการอ่านเพื่อความเข้าใจ และให้สอบเข้ามหาลัยได้เป็นส่วนใหญ่ การเน้นจังหวะและทำนองเสียง ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่เน้นหนัก ซึ่งกล่าวกันว่าการเน้นพยางค์นั้นเป็นหน่วยเสียง คือ สามารถจำแนกความแตกต่างของคำได้ กระบวนการที่สัมพันธ์ใกล้ชิดกับการเน้นพยางค์ในการในการออกเสียงภาษาอังกฤษคือการลดออกเสียงสระ ตัวอย่างเช่นนาม contract เน้นพยางค์แรกและมีสระ ในขณะที่กริยาไม่เน้นพยางค์แรก และสระลดเหลือ กระบวนการเดียวกันนี้ใช้กับคำที่ทำหน้าที่ทางไวยากรณ์สามัญบางคำ เช่น off ซึ่งออกเสียงด้วยสระคนและสระขึ้นอยู่กับว่าเน้นคำเหล่านี้ในประโยคหรือไม่ ภาษาประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักในแองกีลา ไทย แอตแลนติก และบาร์บูดา ออสเตรเลีย บาฮามาส บาร์บาโดสเซีย เบอร์มิวดา เบอร์เบอร์มิวดา หมู่เกาะบริเวณบริติชเวอร์จิน แคนาดา หมู่เกาะเคแมน เป็นต้น ในบางประเทศซึ่งภาษาอังกฤษมิใช่ภาษาที่มีพูดมากที่สุด แต่เป็นภาษาราชการ ได้แก่ บอตสวานา แคเมอรูน สหพันธ์ไมโครนีเซีย ฟิจิ แกมเบีย กานา อินเดีย เคนยา หมู่เกาะมาร์แชลล์ มอริเชียส นามิเบีย ไนจีเรีย ปากีสถาน นอกจากนี้ยังมีบางประเทศที่ภาษาอังกฤษเป็นภาษาทางราชการร่วมในบางดินแดน เช่น กลุ่มเกาะซานอันเดรส โปรบีเดนเซีย และซานตากาตาลีนาของโคลอมเบีย ภาษาอังกฤษยังเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดภาษาราชการที่ที่ได้รับสถานภาพเท่ากันในแอฟริกาใต้ ภาษาอังกฤษยังเป็นภาษาราชการในดินแดนภาวะพึ่งพิงปัจจุบันของออสเตรเลีย และสหรัฐอเมริกา อเมริกันซามัว กวม หมู่เกาะนอร์เทิร์นมาเรียนา เปอร์โตริโก และหมู่เกาะเวอร์จินของสหรัฐอเมริกา ภาษาอังกฤษในฐานะภาษาสากล ภาษาอังกฤษมักถูกเรียกว่าเป็นภาษาสากล เพราะมีการพูดอย่างกว้างขวางและแม้จะมิใช่ภาษาราชการในประเทศส่วนใหญ่ แต่ปัจจุบันมีการสอนภาษาอังกฤษเป็นภาษาต่างประเทศมากที่สุด ตามสนธิสัญญาระหว่างประเทศ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการของการสื่อสาร การบิน และในทะเล ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่มีการศึกษาเป็นภาษาต่างประเทศมากที่สุดในสหภาพยุโรปถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเด็กวัยเรียน นำนำหน้าภาษาฝรั่งเศสที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่การรับรู้ประโยชน์ของภาษาต่างประเทศในบรรดาชาวยุโรปคือ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาฝรั่งเศสที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในบรรดาบางประเทศสหภาพยุโรปที่ไม่พูดภาษาอังกฤษ ประชากรผู้ใหญ่จำนวนมากอ้างว่าสามารถสนทนาภาษาอังกฤษได้ โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสวีเดน เดนมาร์ก เนเธอร์แลนด์ ลักเซมเบิร์ก และในฟินแลนด์ หนังสือนิตยสารและหนังสือพิมพ์ที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษพบได้ในหลายประเทศทั่วโลก และภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ใช้มากที่สุดในแวดวงแวดวงวิทยาศาสตร์ โดยดัชนีการอ้างอิงวิทยาศาสตร์รายงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ว่าบทความของดัชนี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขียนในภาษาอังกฤษ แม้เพียงครึ่งหนึ่งจะมาจากผู้ประพันธ์ในประเทศที่พูดภาษาอังกฤษก็ตาม ระบบการเขียนพยัญชนะอังกฤษสมัยใหม่ประกอบด้วยอักษร ยี่สิบหก ตัว ได้แก่ เอ บี ซี ดี อี เอฟ จี เอช ไอ เจ เค แอล เอ็ม เอ็น โอ พี คิว อาร์ เอส ที ยู วี ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย แซด สัญลักษณ์อื่นซึ่งใช้ในการเขียนภาษาอังกฤษมีการผูกและซึ่งพบได้น้อย นอกจากนี้ยังมีการใช้เครื่องหมายเสริมสัทอักษรบ้างส่วนใหญ่ในในคำยืมจากภาษาต่างประเทศ ระบบการสะกดคำหรืออักขรวิธีของภาษาอังกฤษนั้นมีหลายชั้น โดยมีส่วนการสะกดภาษาฝรั่งเศสและละตินและกรีกบนระบบเจอร์แมนิกพื้นเมือง นอกจากนี้ภาษาอังกฤษยังซับซ้อนขึ้นจากการเปลี่ยนเสียงไม่ได้ไปด้วยกับ ระบบการสะกดคำหรืออักขรวิธีของภาษาอังกฤษนั้นมีหลายชั้น โดยมีส่วนการสะกดภาษาฝรั่งเศสและละตินและกรีกบนระบบเจอร์แมนิกพื้นเมือง นอกจากนี้ภาษาอังกฤษยังซับซ้อนขึ้นจากการเปลี่ยนเสียงไม่ได้ไปด้วยกับอักขรวิธี จึงหมายความว่าการสะกดภาษาอังกฤษมิใช่ตัวชี้บอกการออกเสียงที่น่าเชื่อถือได้หรือกลับกัน ภาษาอังกฤษมีความสัมพันธ์สอดคล้องระหว่างเสียงกับอักษรน้อยกว่าภาษาอื่นจำนวนมาก ตัวอย่างเช่น ลำดับอักษรสามารถออกเสียงได้ถึงสิบวิธี ผลของประวัติอักขรวิธีซับซ้อนนี้คือการอ่านอาจเป็นสิ่งท้าทาย ผู้เรียนต้องใช้เวลานานกว่าภาษาอื่นจึงจะเป็นนักอ่านภาษาอังกฤษได้คล่องอย่างสมบูรณ์ ประโยชน์ของการใช้ภาษาอังกฤษติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศ ใช้ได้ในหลายประเทศเพราะเป็นภาษาสากล เข้าใจในความคิดของเขาไม่ให้เขาหลอกได้ แสดงและถ่ายทอดความคิดของเราในการนำเสนอด้านด้านการเศรษฐกิจ การค้า การท่องเที่ยว ศึกษาใช้งานเทคโนโลยีจากต่างประเทศ